สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาขยายพันธุ์นะคะ ขยายพันธุ์ต้น อันนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงแป๊บนึงนะคะ ต้นเจ้าแม่กวนอิมนะ วันนี้คุณยายจะพามาปลูกมาปลูกต้นเจ้าแม่กวนอิมนะคะ นะคะ คือการขยายนะ ขยายจากกอกออันนี้มันเต็มแล้วนะคะ เต็มแล้วนะ เต็มแล้วดีนะคะ เต็มแล้วเต็มแล้วหลายที่นะคุณยายปลูกไว้นะคะ มันเต็มแล้วนะ แล้วก็จะขยายมันออกมานะคะ นี่นะคะ เตรียมกระถางนะ กระถางที่เตรียมไว้ก็จะมีใส่ดินลงไปนะ ใส่ดิน ใส่ดินลงไปนะคะ ปลูกธรรมดาเราเนี่ยค่ะนะคะ ปลูกธรรมดา แล้วก็ตัดยอดนะคะ ตัดลงไป ตัดออกมาเลยค่ะ ตัดออกมา เออสั้นยาวแค่ไหนแล้วก็เออแล้วแต่เรานะ ตัดออกมา ออกมาจากกอนี้นะคะ ตัดยอดออกมาจากกอนะคะ นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ อันนี้คือยอดที่เอ่อยอดที่เราตัดออกมาจากกอเขาแล้วนะ จากกอเขาแล้วนะคะ แล้วก็จะมาเริ่มวิธีการปลูกนะคะ อันนี้ อันนี้เท่าที่คุณยายปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้ เห็นนะคะ ปลูกไว้ อันนี้นะคะ ก็ใส่ดินลงไปนะคะ คือใส่ดินลงไปนิดหน่อยนะ ใส่ดินลงไปแล้วก็เอออย่าให้น้ำขาดนะคะ น้ำขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องเออเติมน้ำตลอดเวลานะ เดี๋ยวคุณยายจะทำให้ดูนะคะ ปลูก นี่นะคะ ปลูก นะคะ ไม่ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้ถี่มากนะคะ ไม่ต้องให้ถี่มาก เพราะเดี๋ยวเขาจะเกิดรากนะคะ ไม่ต้องให้ถี่มากนะคะ เพราะเดี๋ยวเขาจะเกิดราก เกิดรากขึ้นมารากเขาจะใหญ่มากนะคะ พวกนี้เวลารากเขาจะใหญ่มาก เดี๋ยว คุณยายจะมีรากตรงไหนให้ดู จะมีเยอะราก ไม่ขึ้นแล้ว นะคะ อันนี้ก็ปลูกไปเลยนะคะ อันนี้คุณยายจะทำเป็นเออแจกันเลยนะคะ ปักแจกันเลย ค่ะเนี่ยนะคะ เราก็จิ้มลงไปเลยนะคะ จิ้มลงไปในโคลน มันเป็นดินโคลนเลยนะ เป็นดิน เป็นดินโคลนเลยนะเราปักลงไป แล้วก็เอาเออต้นเจ้าแม่กวนอิมที่เราตัดยอดมานะ ที่เราตัดยอดมาก็ปักลงไป พยายามเลือกต้นที่มันตรงๆนะคะ ต้นตรงๆ เว เวลาเราปักนี่นะคะ เราพยายาม พยายามปักให้ต้นตรงๆนะคะ ให้ต้นตรงๆนะคะ ให้ต้นตรงๆ นะคะ ให้ต้นตรงๆสาเหตุเพราะว่าอืมมันเหมือนกับ มันเป็นไม้มงคลนะนะให้ให้ตรงไว้ก็คือตรงตรงมันจะได้มีมีราศีที่ดีนะคะ ให้ตรงไว้นะคะ ให้ตรงไว้ ถ้าให้ให้เฉียงไปนะ ให้เฉียงไปแบบต่อไปเขาก็จะต้นเขาก็จะงอนะ จะงอไม่สวยนะคะ เป็น เหมือนกับเรามองแล้วมันไม่สวยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเงี้ยให้มันต้นมันตรงขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ ต้นตรงขึ้นไปอย่างเงี้ย นะคะ เนี่ยให้ต้นตรงขึ้นไปอย่างเงี้ย เขาจะสวยนะ เวลาเรามองแล้วก็เออสบายตานะ เหมือนกับเขาจะสูงสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะ อันนี้สูงขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้เราก็ต้องตัดนะคะ ตัด ตัดแล้วก็เอามาต่อกิ่งนะ เอามาต่อยอดได้นะคะ แล้วก็หาดินใส่ หาดินใส่กระถางนะ หาดินใส่กระถางแล้วก็เออ รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็เอาเอาก้านมันอะเอาเอากิ่งมันที่เราตัดเนี่ยนะ ปักลงไปนะคะ ปักลงไป เนี่ยเราก็หายห่วงเลยนะคะ คือเขาก็จะอยู่ได้เป็นปี หลายหลายปีอยู่อย่างเงี้ยนะคะ พอมันพอเขาจะสูงขึ้นเขาสูงขึ้นนะ เราก็ตัดตัด ตัดเหมือนอย่างเงี้ยนะ ตัดเอาไปชำเอาไปชำเหมือนกับต่อยอดไปเรื่อยๆนะคะ นะคะ อันนี้เราจะปักเป็นเออเป็นแจกันก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณยายจะทำให้ดูนะ ปักเป็นแจกัน นี่นะคะทำเป็นแจกันได้นะคะ นี่ เป็นแจกัน นี่นะคะ นี่นะคะ เป็นแจกันนะคะเป็นเป็นแจกันเอ่อวางไว้หน้าหิ้งพระก็ได้นะคะ นี่นะคะ นะคะก็ปักเป็นแจกันสวยงามนะคะปักเป็นสวยงามอันนี้เป็นแจกันได้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะปักอีกหนึ่งแจกันนะ พรุ่งนี้วันเอ่อวิสาขะนะ พรุ่งนี้วันวิสาขะ เราต้องเอ่อจัดดอกไม้นะคะพรุ่งนี้เป็นวันพระแล้วนะคะจัดดอกไม้บูชาพระนะคะ สวยยังเลยโอเค นะคะนี่นะคะจะเอ่อด้วยก้านของอันนี้นะคะที่เราทำนี่นะคะเป็นเอ่อ เป็นใบเจ้าแม่กวนอิมนะเป็นใบเจ้าแม่กวนอิมนะคะเราก็สามารถที่จะเอามาดัดเอ่อทำ ทำเป็นเอ่อแจกันดอกไม้ได้นะคะเป็นแจกันดอกไม้นะคะ สวยยังคะ โอเค นี่ค่ะ ก็สามารถเอาไปปักเป็นแจกันดอกไม้ได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ปล่อยอย่างนี้ไปเลยนะคะ ปล่อยเจ้าส่วนเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเราก็ปลูกต่อไปเรื่อยๆนะคะ คอยคอยดูว่าไม่ให้น้ำมันขาดนะคะ ห้ามขาดน้ำเด็ดขาดเลยค่ะ ถ้าขาดน้ำแล้วเขาจะไม่สวยนะคะ ถ้าน้ำดีๆนะคะ ก็ใส่ปุ๋ยลงไปบ้างนิดหน่อยนะ ใส่ปุ๋ยลงไปบ้างนิดหน่อยนะคะ เขาก็จะงามนะคะ ให้ให้งามนะ ให้โชคให้ลาภเราด้วยนะคะ ก็มีไม้มงคลเป็นเป็นใบที่มีมงคลนะ แล้วก็มีอะไรที่เออเป็นมงคลในบ้านเราก็หามาปลูกไว้นะคะเพื่อเป็นสิ่งที่ดีนะคะ นะคะ โอเคนะคะ สวยยังคะ สวยแล้วนะคะ โอเค อันนี้แถวนี้แถวนี้ โอเค โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นการเออสาธิตสาธิตการจัดแจกันด้วยเออการจัดแจกันนะคะ ด้วยวิธีการปลูกเอ่อการปลูกไอไอไอนี่นะคะ เออเจ้าแม่กวนอิมนะ การปลูกเจ้าแม่กวนอิมไปด้วยในตัวนะคะ นะคะ อันนี้เราขยายพันธุ์เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ตัดตัดกิ่งออกมาเลยค่ะ นี่ก็ปลูกแบบนี้นะคะ ปลูกแบบนี้นะคะหากระถางมาใส่ดินเข้านะคะ ใส่ดินเข้า โอเค โอเคนะคะ ได้แล้วนะคะ สองกระถางอันนี้ก็ถวายพระได้เลยนะคะ ถวายพระได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอจบการสาธิตนะคะ การสาธิตการขยายพันธุ์นะคะ การขยายพันธุ์ต้นเจ้าแม่กวนอิมนะ ด้วยการตัดกิ่ง ตัดกิ่งมาตัดตัดกิ่งมาเอ่อมามาแพร่ มาแพร่พันธุ์ต่อนะ ตัดกิ่งออกมานะคะ แล้วก็ปลูกเหมือนเราปลูกต้นไม้ธรรมดาอย่างเงี้ยนะคะนะคะ นะคะเขาชอบอยู่กับน้ำนะคะ ต้องมีน้ำตลอดเวลาก็ใบก็ถึงจะสวยงามนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอจบเอ่อวิธีการนะคะ ขอจบวิธีการ ขยายพันธุ์นะคะ ขยายพันธุ์เจ้าแม่กวนอิมนะคะ แค่นี้นะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ